Coming like a Hellcat.
โอเคครับเพื่อนๆก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมแม่ทัพกองโจร Channel นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม World Truck Driving Simulator นั่นเองนะครับก็ หลังจากที่ผมได้ ให้เพื่อนๆได้โหวตกันไปในแถบชุมชนในช่องเรานะครับว่าเพื่อนๆอยากจะชมเกมอะไรมากที่สุดนะครับก็เป็นเกมนี้นะครับผมก็ได้ทำการอัดคลิปไว้แล้วนะครับพอจะตัดต่อนะเพื่อนๆปรากฏว่าไมค์ช็อตครับ ปรากฏว่าไมค์ช็อตครับ ผมก็เลยต้อง อัดใหม่แล้วก็ต้องสลับคิวเอาเกม Euro Truck Simulator 2 ไปลงก่อนนะเพื่อนๆแล้ว คลิปต่อจากนั้นก็จะเป็นคลิปนี้นะครับแล้วก็ต่อจากคลิปนี้ถ้าไม่เป็น Euro Truck part ที่ 2 ก็น่าจะเป็น Bus Simulator Indonesia นะเพื่อนๆเรามาเข้าหัวข้อกันเลยนะครับคอนเทนต์วันนี้นะผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นนะเพื่อนๆตั้งแต่เริ่มโหลดนะครับ ก็คือพอเราโหลดเสร็จปุ๊บเข้าเกมมามันก็จะเป็นหน้านี้นะเพื่อนๆนะ เราจะได้เงินมาทั้งหมด 150,000 นะครับ 150,000 ยูโรแล้วกันเนาะขอเรียกเป็นยูโรเพราะว่ามันน่าจะเป็นเกมฝั่งยุโรปนะครับ เมื่อ เราเข้ามาแล้วเราจะไม่สามารถเข้าไปเล่นเกมได้เลยนะครับเพราะว่าเราต้องซื้อรถก่อนนะเพื่อนๆวิธีซื้อรถนะครับให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาที่กลาดครับเพื่อนๆตรงนี้ แล้วก็รอมาโหลดสักนิดนึงนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับมันจะอยู่หน้านี้นะเพื่อนๆมันก็จะมีรถบรรทุกคันนี้ขึ้นมานะครับรถบรรทุกเกมนี้นะครับตอนนี้จะมีทั้งหมด6หมวดใหญ่ๆนั่นเองนะครับตอนหมวดแรกก็คือรถ6ล้อเป็นรถหัวลากนะเพื่อนๆ 4x2 นะครับแล้วก็หมวดที่2 6x2 ก็คือรถ10ล้อหัวลาก10ล้อนั่นเองนะครับจะมีหลายคันมากเลย แล้วก็หมวดที่3จะเป็นรถลากหัวลาก12ล้อนะครับหัวลากขนาดใหญ่นะเพื่อนๆส่วนหมวดที่4นะครับจะเป็นรถ คอกเตี้ยเพื่อนๆกระบะเตี้ยถ้าผมเรียกไม่ผิดนะแล้วก็ หมวดที่5จะเป็นตู้ทึบนะครับรถตู้ทึบแล้วก็หมวดสุดท้ายจะเป็น รถดัม นะครับนี่รถดัมเยอะแยะหมดเลยวันนี้นะครับผมจะมาซื้อรถ10ล้อตู้ทึบ ผมจะมาซื้อคันนี้นะเพื่อนๆนะ อะไรแจ้งเตือนปล่อยไป เราจะมาซื้อคันนี้นะครับ วิธีการซื้อนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเห็นลูกศร ตรงมุมล่างขวามือนะครับ ในแถบดำๆเนี่ยเพื่อนๆให้เพื่อนๆกดไปเลยครับ เขาจะถามว่า confirm ไหมแล้วกด yes นะครับ ก็จะเป็นการซื้อตอนนี้คือเราซื้อรถมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะสามารถเปลี่ยนสีหัวรถ เปลี่ยนสีห้องเก๋งเปลี่ยนสีล้อใส่สกง skin ได้นะเพื่อนๆ วิธีการใส่ก็เคยสอนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงตัว i ตรงนี้เลยนะครับ ผมจะใส่เป็นสีอะไรไปดีอ่ะ เอาสีนี้แล้วกันโห รถไม่แดงไม่มีแรงวิ่งนะฮะ นะครับ ก็ ต่อไปนะครับเราจะเข้าเกมกันเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้เราซื้อรถมาแล้ว เราก็มี รถขับแล้ว เราก็สามารถรับงานได้แล้วนะครับ แล้วก็กดเข้าเกมกันเลย ตรงนี้นะเพื่อนๆนะ กด confirm นะครับ กด yes ไปเลย อ่ะพอเรากด confirm มันก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับ ก็เราก็รอมันโหลดสักนิดนึงแล้วกันเนาะ อ่ะเมื่อเราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ในหน้าตาประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ตอนนี้นะครับ ถ้าใครที่โหลดมาใหม่นะครับ จะใช้วิธีเลี้ยวโดยการเอียงโทรศัพท์นะเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าพวงมาลัยที่รถมันสั่นตลอดเวลาเลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบวิธีการเลี้ยวแบบเอียงโทรศัพท์นะครับ เราจะมาเปลี่ยนให้เป็นพวงมาลัยกันนะครับ วิธีเปลี่ยนนะครับ ให้กดไปที่ Stop Game นะครับ แล้วมาที่ปุ่ม Control นะครับ จะมีสัญลักษณ์พวงมาลัยอยู่นะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตัวเกมเนี่ยติ๊กช่องแรกมาให้เรานะครับ ให้เราทำการติ๊กช่องที่3นะครับ นับจาก ทางซ้ายสุดนั้น1 2 3นะครับ แล้วถ้าใครไม่ชอบคันเร่งแบบทางฝั่งซ้ายที่มีเครื่องหมายถูกติ๊กอยู่นะครับ อยากแบบว่ากดรถก็ไปแล้วแค่กดอย่างเดียวก็ติ๊กเปลี่ยนมาเป็นฝั่งขวานี้นะครับ ต่อมาครับวิธีเปลี่ยนเกียร์นะครับ ให้เข้าไปที่โหมด gameplay นะครับ นั่นคือด้านล่างนี่เอง นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ GEAR เกียร์นะครับ แล้วก็จะมีคำว่า Automatic อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ชอบขับรถเกียร์ automatic หรือเกียร์ออโต้นั่นแหละนะครับ ให้เรากดลูกศรไปทางขวา ตัวเกมก็จะทำการเปลี่ยนเป็นเกียร์ manual ทันทีนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าเปลี่ยนจริงไหมแล้วก็เนี่ยฮะ มันจะมีสัญลักษณ์ตัว M อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น manual จะเป็นตัว M ถ้าเป็นออโต้จะเป็นตัว A นะครับ เดี๋ยวผมขอสลับไปเป็นตัว A แล้วกันเนาะให้เป็นออโต้นะครับ มันจะได้ง่ายต่อการแนะนำเพื่อนๆนะครับ ส่วนกระจกอ๋อนี่พอเราปรับพวงมาลัยแล้วมันก็จะได้มาแบบนี้เพื่อนๆ เห็นไหม สังเกตได้ว่าตอนนี้มันมี สีขาวบางๆนะครับใสๆนะเพื่อนๆที่เป็นพวงมาลัยที่ให้เราใช้หมุนพวงมาลัยในเกมนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจนะครับลองย้อนกลับไปดูใหม่นะเพื่อนๆนะ ส่วนกระจกมองข้างเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันเป็นแบบไหน ใครที่ชอบแบบนี้นะครับก็โอเคเลยนะเพื่อนๆนะเพราะว่ามันอยู่ที่บานกระจกนะครับทั้งสองข้าง ตอนแรกมันมาอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อนๆถ้าเรากด1ครั้งข้างซ้ายจะขึ้นแต่ข้างขวาไม่ขึ้นนะครับถ้าเรากด2ครั้งข้างขวาจะขึ้นครั้งที่2ครั้งที่2แต่ข้างซ้ายจะไม่ขึ้นเรากดครั้งที่3ถึงจะขึ้นทั้งสองข้างนะครับทั้งซ้ายและก็ขวานะเพื่อนๆนะ ตอนนี้รถเราก็พร้อม ที่จะรับงานแล้วนะครับเราจะมาทำการ รู้จักปุ่มต่างๆกันนะครับมาเริ่มที่ ปุ่มแรกนะครับฝั่งซ้ายมือก่อนจะมีปุ่มใสๆตรงนี้นะครับที่แทบมองไม่เห็นเลยนะเพื่อนๆอยู่ข้างๆกับปุ่มที่จะเปิดปิดกระจกข้างนะครับจะเป็นปุ่มเปลี่ยนมุมมอง เห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหมครับ จะเป็นปุ่มเปลี่ยนมุมมองตรงนี้นะเพื่อนๆที่เป็นรูปกล้องนะครับแล้วก็จะมีรูปกระจกมองหลังรูปกระจกมองหลังก็คือตัวเปิดปิดปุ่มเปิดปิดกระจกมองข้างของรถเรานั่นเองนะครับขยับมาที่ ด้านบนฝั่งซ้ายเหมือนเดิมนะครับใกล้ๆกันกับปุ่ม Stop Game 3 จุดตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดแผนที่นะครับเปิดแมปนั่นเอง แล้วตรงกลางนะครับก็คือปุ่ม Stop Game นั่นเองที่จะเอาไว้ตั้งค่าหรืออะไรต่างๆนะครับ Save เกมนะครับก็คือปุ่ม save ว่าเราวิ่งถึงไหนแล้วสำหรับคนที่ซิ่งแล้ว เจ๊งกระบงอยู่ตรงนั้นนะครับแบบว่าขับอยู่เจอ ก้อนหินตัดหน้าแล้วรถคว่ำนะครับก็สามารถใช้ตัวเลือกที่2ได้นะครับ service นะ เป็นรูปรถยกนะครับก็จะยกเรากลับไปที่ โรงงานนะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้ตังค์ที่เราวิ่งงานนะเพื่อนๆเราต้องรับงานใหม่นะ ต่อมาครับ อันนี้คือสถานะของรถนะเพื่อนๆว่าตอนนี้ เครื่องยนต์เป็นยังไงเบรกเป็นยังไงเกียร์เป็นยังไงบ้าง น้ำมันเป็นยังไงพร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับ ต่อมาครับจุด3จุดทางด้านขวา นะครับเมื่อเราเปิดมาจะมีแถบขึ้นมาแบบนี้ ปุ่มแรกนะครับคือ ปุ่มเปิดไฟฉุกเฉินนะครับปุ่มที่2คือ วอ ซึ่งผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันปุ่มที่3คือที่ปัดน้ำฝนนะเพื่อนๆจะมีแค่ระดับเดียวนะครับคือเปิดก็เปิดปิดก็หยุดเลย เห็นไหมครับปุ่มที่4เป็นปุ่มปรับมุมมองนะครับถ้าเรากดลง มันก็จะลงอย่างนี้นะเพื่อนๆ กด ตรงนี้นะครับทางซ้ายก่อนนะ ถ้าเรากดไปทางนี้มันก็จะเลื่อนไปข้างหน้า กดทางนี้มันก็จะถอยหลังขยับถอยหลัง ส่วนทางซ้ายสุด เอ้ยขวาสุดนะเพื่อนๆนะ จะเป็นปุ่มที่ปรับ เห็นไหมครับ มันจะปรับที่นั่งของเราครับว่าเราจะอยู่ซ้ายอยู่ขวา เมื่อเราได้ตำแหน่งที่โอเคแล้วนะครับ ให้เรากด back มันจะ save ให้เราเลยนะครับ ส่วนปุ่มต่อมานะครับ เป็นปุ่ม Diff Lock Diff Lock คืออะไรนะเพื่อนๆ เป็นปุ่มที่จะทำให้ เพลากลางเนี่ยนะครับ เพลากลางเนี่ย ส่งแรงขับ ไปยังล้อทั้งสองด้านเท่าๆกัน มีประโยชน์มากเวลารถติดเนินหรือติดฟุตบาทนะเพื่อนๆนะครับ ส่วนปุ่มสุดท้าย เป็นปุ่มที่ยิงสองเพลานะเพื่อนๆ เพราะว่ารถเราเนี่ยปกติจะวิ่งแค่เพลาเดียวคือเพลาตรงกลางนะครับ ส่วนเพลาหลังจะเป็นเพลาตาม เพลาจักรจะอยู่ตรงกลาง แต่ถ้ารถเรา ติดลูกระนาดหรืออะไรสักอย่าง เพราะเกมนี้แม่งลูกระนาดสูงด้วยนะครับ คือ เพลาจักรตอนนี้คือหมุนไม่ได้แล้วอะนะครับ แล้วล้อตามก็ทำอะไรไม่ได้ ถอยหลังก็ถอยไม่ได้ ล้อตามเราสามารถยิงสองเพลาเพื่อให้ล้อตามทำงานได้นะครับ พอเราผ่านอุปสรรคมาแล้วก็ ปลดล็อกนะครับ ให้วิ่งเพลาเดียวเหมือนเดิมนะครับคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะเพื่อนๆ ส่วนตัว P นะครับ สัญลักษณ์ตัว P สีแดงๆก็คือ parking นะครับ ก็คือจอดนั่นเองเบรกมือนะครับ ข้างล่างตัว P ก็จะเป็นไฟหน้า อุ้ย ผมไปโดนโปรแกรม ไฟหน้านะเพื่อนๆจะมี 2 ระดับนะครับ ในปุ่มเดียวก็คือไฟต่ำกับไฟสูง ส่วนปุ่มต่อมาข้างๆปุ่มสตาร์ทรถนะครับ จะเป็นปุ่ม Engine Brake นะเพื่อนๆ Engine Brake มีประโยชน์มากสำหรับรถบรรทุกนะครับ เพราะว่าใช้เวลาลงเขานะเพื่อนๆ เบรกจะได้ไม่ไหม้นะครับ ส่วนปุ่มล่างสุดนะครับ จะเป็นปุ่มที่ล็อกความเร็วนะครับ ว่าเราจะวิ่งที่ความเร็วเท่านี้เท่านี้นะ แล้วก็ที่เพื่อนๆเห็นว่าเป็นเลข1แล้วก็มีตัว A ห้อยท้ายนะครับ นี่คือเกียร์นะครับ ลูกศรขึ้นลงก็คือ กดขึ้นก็จะเป็นเกียร์2ขึ้นอีก ขึ้นอีกก็จะเป็นเกียร์3เรากดลงก็เป็นเกียร์ว่าง กดอีกก็เป็นเกียร์ถอยนะครับ แต่ตอนนี้ใส่เบรกมืออยู่ ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่รถมันจะไหลเลยนะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมสังเกตว่ารถมันจะไหลเลย เราต้องใส่เกียร์ว่างแล้วก็ใส่เบรกมือไว้นะครับ ส่วนโทรศัพท์ ที่เป็นสัญลักษณ์โทรศัพท์ตรงนี้ ก็จะมีเหมือน ที่เรากด stop เกมเมื่อกี้ฮะมีให้ save มีให้กดรถยก แต่ว่าในโทรศัพท์จะมีเพิ่มมาก็คือ เวลารถเราน้ำมันหมดกลางทางนะครับ แล้วไม่เจอปั๊มเราสามารถกดปุ่มตรงตู้น้ำมันได้นะครับ เราก็จะซื้อน้ำมันมาเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆ ไปโอเค ทีนี้ นะครับ เราจะรับ quest แล้วเพื่อนๆตอนนี้คือรถเราพร้อมหมดแล้ว เราจะรับ quest แล้ว เดี๋ยวผมอ่ะ ขอกลับรถแป๊บหนึ่งเพราะตอนนี้เราก็อยู่ที่บริษัทนะครับ เดี๋ยวผมกลับรถแป๊บหนึ่งเพราะว่าที่รับ quest มันอยู่ข้างหลัง ลืมปลดเบรกมืออีก เห็นไหมเพื่อนๆเราใช้พวงมาลัยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องมาเอียงคอซ้ายขวาให้เมื่อยนะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับอุ้ยทำไมมันแหลกจังวะ โหโคตรแหลกกับเพื่อนๆ ปกติผมเล่นเกมนี้มันไม่แหลกนะ ตอนนี้เราก็จะรับ quest แล้วนะเพื่อนๆ คันนี้จะออกแนวบราซิลนะเพื่อนๆนะท้ายยกๆเนี่ย โอ้โห ปรับเพลาไม่ได้นะครับปรับความสูงไม่ได้นะ เดี๋ยวลืมบอกเลย ถอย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 ถ้าเพื่อนๆจะรับ quest นะครับให้เพื่อนๆ หาจุดที่มีสัญลักษณ์แบบเนี้ยสีเขียวๆเนี่ยไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามเมืองไหนก็ตามแค่มีสัญลักษณ์นี้นะครับเราสามารถรับ quest ได้นะเพื่อนๆนะให้เราขับรถไปจอด ตรงปุ่มสีเขียวๆนี้นะครับ นี่ก็คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อคนที่ไม่เข้าใจนะเพื่อนๆนะ พอเราขับมาจอดแล้วปุ๊บจะมีแถบสี่เหลี่ยมขึ้นมาตรงเนี้ยเนี่ยเพื่อนๆข้างล่างตรงกลางนะครับให้เรากดเครื่องหมายถูกไปนะครับทีนี้ รับพ่วงรับตัวลูกรับยังไงนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่า เรารับงานเนี่ย จะมีอยู่2รูปภาพนะครับ3รูปภาพบนจะเป็นตัวลูก รูปที่4จะเป็นรูปกล่องรูป5เป็นตัวลูกอีก คืออะไร นะเพื่อนๆนะ ถ้านะครับเราอยากวิ่งแม่เดี่ยวนะครับเราก็ต้องเลือกงานที่เป็นรูปกล่องแบบนี้ก็จะไม่มีตัวลูกพ่วงมาด้วยนะครับแต่ถ้าเราอยากให้วิ่งแบบแม่ลูกเลย ผมจะวิ่งแม่ลูกอะวิ่งไงเราก็กด1ใน4นะฮะ เนี่ยที่มันเป็นรูปตัวลูกนะครับเดี๋ยวผม ดูทางที่มันใกล้ๆนะเพื่อนๆโอ้โหใกล้ๆทางนั้นเลยวะ โอ้โห เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้อยู่ อ่ะเราจะรับพ่วงนะครับพอเราได้งานและเราได้ตัวลูกและเราเลือกงานที่เป็นมีตัวลูกมาด้วยนะครับแล้วก็กด confirm นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ confirm นะในปุ่ม แล้วลูกอยู่ไหนอ่ะ เพื่อนๆก็ถอยรถมาเลยอุ้ยมาอาจจะมีเสียงขอโทษนะเพื่อนๆนะ มีเสียงรบกวนแล้วก็ถอยมาเลยครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีตัวลูกแอบอยู่ตรงมุมอาคารนะครับ แล้วก็ถอยเสียบเลยนะเพื่อนๆแวบๆออกมาแล้วเห็นไหมเราก็จะได้ตัวลูกมาแล้วนะครับ เมื่อเราถอยเสียบตัวลูกเมื่อไหร่ก็จะเป็นการเริ่ม quest ที่เรารับนะเพื่อนๆเห็นไหมนี่ก็จะเป็นการรับตัวลูกมาแล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็สามารถเริ่มวิ่งงานได้เลยนะครับ นี่นะเพื่อนๆเห็นไหม แล้วก็จะรับตัวลูกมาแล้วนะครับเห็นไหมตัวลูกก็จะวิ่งมากับเราด้วยนะเพราะว่าตอนนี้เราเชื่อมต่อตัวลูกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆมันไม่ได้ยากนะครับวิธีการเล่นเกมนี้นะมันง่ายแสนง่ายโคตรง่ายเลยนะเพื่อนๆนะ ซึ่งผมก็เคยแนะนำไปหลายหลายคลิปแล้วนะครับคลิปเก่าๆสามารถย้อนกลับไปดูได้เนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้อง ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครที่สงสัยนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยถ้าผม ตอบได้ผมจะตอบถ้าผมทำคลิปสอนตอบคำถามให้ได้ผมจะตอบนะเพื่อนๆนะใครอยากให้สอนทำอะไรนะครับเกี่ยวกับเกมนี้หรือไม่ก็เกม Bus Simulator Indonesia นะก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าเราทำได้เนี่ยเราจะมาทำคลิปตอบให้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่อยู่มาจน ทุกวันนี้นะครับผู้ติดตามที่ติดตามผมตั้งแต่แรกๆจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ 1,000 ซับ 1,300 แล้วมั้งผมไม่แน่ใจนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ทางช่องเราเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ